Hvem andre bestemor og mi.
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า สาวสีชมพูคนเก่าคนเดิมนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า ช่วงนี้ห่างหายกันเนาะจ้า สาวสีชมพูยุ่งๆอยู่จ้า พอดีเพิ่งสูญเสียแม่ย่าไปก็เลยไม่ได้มีอารมณ์จะถ่ายคลิปทำอีหยังเลยจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ทำพิธีศพย่าแล้ว แล้วมื้อนี้ก็เลยมาวางดอกไม้จ้ะพี่น้อง เอาดอกไม้ที่จากงานย่าเนาะมาวางให้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษจ้ะ ก็มากับพ่อปู่ พ่อบ้าน แล้วก็พี่สาวของพ่อบ้านสาวสีชมพูเองจ้า มากันสามคน ตอนนี้ก็อยู่สุสานในเมืองใกล้ๆบ้านเนาะจ้ะเนาะ มาวางดอกไม้ให้ปู่กับย่าของพ่อบ้าน ในวันที่อากาศติดลบ 10 พี่น้อง หนาวหนาวหนาวคักอีหลีจนมือชาเบิดพี่น้อง เมื่อกี้นี้แวะอันของตาทวดยายทวดของพ่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงปู่กับย่าของพ่อบ้านแล้วจ้ะ กำลังเคลียร์หิมะออกจากหน้าหลุมศพเนาะจ้ะ เพื่อที่สิวางดอกไม้กับจุดเทียนเนาะจ้ะ หิมะมันท่วมโคมจุดเทียนเบิดเลยพี่น้อง หิมะตกหลาย อากาศก็หนาวหนาวหนาวคักอีหลีพี่น้อง ทางโบสถ์เนาะจ้ะ บอกว่าให้เอาดอกไม้ที่แขกที่ไปร่วมแสดงความเสียใจกับย่าเอามาวางหลุมศพปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ร่างของแม่ย่าสาวชมพูก็ส่งไปเผาอยู่อีกเมืองหนึ่ง เพราะว่าย่าลาว ก่อนลาวเสียลาวก็ได้บอกไว้ว่าให้เผาจ้ะพี่น้อง ลาวบ่ได้ให้เอามาฝังเลย ก็เลยต้องรอส่งไปเผาอีกเมืองหนึ่ง พอดีเตา พอดีหม่องเผาเนาะจ้ะเนาะ พอดีหม่องเผาอยู่บ้านสาวสีชมพูพังจ้ะ มันโดนน้ำเข้าจั่งใดนี่ล่ะจ้ะ มันพัง มันใช้บ่ได้เลยต้องส่งไปเผาอยู่อีกเมืองหนึ่ง ก็รอเถ้าถ่านย่ามาถึงก็สิได้เอาย่ามาฝังเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ ลุ้นกันไฟสาวชมพูสิติดบ่พี่น้อง สาวชมพูเฮ็ดตกใส่หิมะมันเปียก เบิ่งทรงแล้วบ่ติดพี่น้องเอ้ย
Så får se trygghet med samme noe, for han er ikke så langt unna, ikke?
ฮะกินเหียนเหรอ ฮะ Ikke ekte.
Nei,
Because I maybe because fall down on the snow. I fall down on snow ก็เลย not working.
Nei, de setter bare nedi, og så
อืม
går det an å smatte seg en tur. Og da husker du kunne da visst at da ville jeg tatt
สรุปไฟบ่ติดจ้ะพี่น้องก็เลยเอาเทียนตั้งไว้สิออกไปสุสานนอกเมืองต่อ ตกใส่หิมะแล้วมันเปียกเฮ็ดบ่ติดแหมพี่น้อง
Ikke langt jeg kjøpte på hagen.
มื้ออื่นค่อยสิมาจุดใหม่
Det gamle jo er her, da. Trygge er jo rett oppi her omtrent. Og rett på sida av veien.
ตอนนี้ก็พากันออกมาถึงสุสานนอกเมืองเป็นสุสานตากับยายของพ่อบ้านเนาะจ้ะเนาะ มาฮอด4 โมงเลยพี่น้องขนาดออกมาจากในเมืองตั้งแต่บ่าย 2กว่าแหมพี่น้อง มาเจอรถติดอยู่หน้าปากอุโมงค์อันลอดน้ำใต้ทะเลอันแหมพี่น้องมันมีรถบรรทุกเสียอยู่ในอุโมงค์ก็เลยได้ติดอยู่บักโดนเลย หนาวคักเด้อพี่น้องออกมานี่ติดลบ15 องศาจ้ะ อยู่ในหุบเขาเนาะออกมานอกเมืองเราอยู่หุบเขา ปกติใช้เวลามาประมาณ45 นาทีบ่เกิน1 ชั่วโมงพี่น้องมื้อนี้ใช้เวลาว้ายบักโดนเลย
Ingen tractor.
จากบ่าย 2 กว่ามาฮอด 4 โมงเนาะพี่น้อง
Remove snow her. Not tractor. Tractor ikke remove snow her.
นำทีมโดยพ่อปู่พี่น้องย่างนำหน้าเบิ่งเลาถือแนวตักโกยหิมะ ออกจากหน้าหลุมศพเอาอันใหญ่มา ลูกไผ่ลูกชายสิถือก็บ่ยอมถือเอง
Vet du hvem det er du, liksom?
พากันย่างลุยหิมะปานว่า
Rett frem omtrent her nå.
สภาพความรู้สึกคือจั่งอยู่บ้านนอกเฮาดำนาพี่น้องลุยขี้ตมดำนาคือกันเป๊ะเลยเนี่ยจ้ะคนสุสานนอกเมืองบ่ได้มีรถมีคนมาเกตหิมะออกให้เนาะมาโกยหิมะออกจากทางย่างให้พี่น้องก็เลยต้องย่างลุยขึ้นไป ขำพ่อปู่ย่างพี่น้องเลาแฮ่งย่างบ่ค่อยแข็งแรงเนาะเลาย่างนำหน้าหมู่
Sånn
เลยพากันขำพ่อปู่
When put
Fullfører det.
look like work in the farm, put the lead.
Skal ikke så gjøre det i morgen.
4 โมงเย็นแต่มืด มืด หิมะเข้าไปอยู่ในรองเท้าเนาะ มาถึงกันแล้วจ้า หลุมฝังศพตากับยายพ่อบ้าน ซอยกันโกยพี่น้อง ซอยกันโกย มากันสามคน มีกันอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ พ่อบ้านสาวชมพูมีกันสองคนพี่น้องกับพี่สาว ฟ้าวมาวางมื้อนี้ เพราะมื้ออื่นพี่สาวสิกลับบ้านแล้วจ้ะ พี่สาวอยู่อีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะ เสร็จงานย่าแล้วพี่สาวก็สิฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ มืด มืดอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวสาวสีชมพูสิขอเปิดแฟลชอันกล้องใหม่ก่อน มันมืดจ้ะ ไคแน่เนาะพี่น้อง บัดนี้เนาะ เปิดแฟลชถ่ายแล้ว ค่อยเห็นแน่ รอบนี้คือสิจุดติดอยู่ดอกเทียนพี่น้อง เพราะว่าช่วงขับรถมาไฟมันอยู่ในรถมันอุ่นเนาะ เปิดฮีตเตอร์น่าจะติดแล้ว บ่เปียกแล้ว น่าสิแห้งแล้ว พ่อปู่มีหน้าที่โกยหิมะ ทางครอบครัวได้สูญเสียแม่ย่าไปเนาะพี่น้อง สูญเสียเข้าอาทิตย์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 3 หรือที่ 4 แล้วนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่งได้ทำพิธีกันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งทำพิธีแล้วเมื่อวานนี้ เพราะว่าบาทหลวงบ่มีคิวว่างก็ต้องรอจ้ะ จุดติดอยู่พี่น้องบัดนี้
<laughs>
มันแห้งเราก็ได้จุดติด โอ้ย หนาวคักอีหลีพี่น้อง ยืนอยู่นี่มือชาไปเบิดเลย มือชาตีนชา หนาวคักอีหลีมื้อนี้ แฮ่งอยู่นี่แฮ่งติดลบ 15 บัดนี้ พ่อปู่สิเอาหมวกให้ใส่ก็บ่ใส่ เขาเจ้าอยู่โดนเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็ชินกับอากาศบ่คือเฮา
Ja, det holdt med meg.
Sånn. Det er godt.
วางเรียบร้อย แล้วก็สิพากันกลับบ้านกันเด้บัดนี้พี่น้อง สาวสีชมพูก็สิขอลาตรงนี้เลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวสีชมพูจ้า
Da har vi gjort det.
ขอบคุณหลายๆ จ้า
Da har vi pynta på seg.
มื้อนี้สิขอโตไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า สิกลับบ้านกันแล้วจ้า
Snakkes.
เบิ่งพ่อปู่สาวชมพูย่างแต่อยากหัวแต่อยากหัว เพิ่นย่างรอบแรกเพิ่นสิหงายหลังลูกไผ่ก็เลยหัวขวัญเพิ่น เพิ่นก็เลยย่างหยอกลูกไผ่พี่น้องเบิ่ง แต่อยากหัวหลาย มาเบิ่ง สาวชมพูเบิ่งวิดีโอย้อนหลังสาวชมพู
ตอนนี้
เลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้มาค่ำ พากันออกมาตั้งแต่บ่าย 2 แต่ว่ารถติดอยู่ที่อุโมงค์ ก็เลยค่ำ ปูได้นี่ <laughs> เขายัง
Du må ta så stor. Det er folk som ikke langt for de skjønner på. Ja, men det kan godt hende det kan være å ryke på, så. Ja, det er jo ikke kjønnsstoff på begge sider.